Green Lantern ฉบับ TV Series ของ HBO Max หนังตะลุง Shot News บอกได้เลยครับว่าข่าวนี้เนี่ยทำให้แฟนๆ ของทาง DC Comics หรือว่า DC Extended Universe เนี่ยจะต้องมีการขยับเขยื้อนจักรวาลขึ้นมาแล้วนะ เพราะว่าจะมีข่าวว่าทางซีรีส์ของ Green Lantern ฮะ เจเรมี่ เออร์ไวน์นะฮะ นักแสดงหนุ่มจากภาพยนตร์เรื่อง War Horse นะฮะ The Railway Man และก็ Mamma Mia Here We Go Again นะฮะ อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อรับบทเป็นอลันสกอตครับ ผู้เป็น Green Lantern คนแรกของโลกในซีรีส์ Green Lantern ทาง HBO Max นั่นเอง ในฉบับของหนังสือการ์ตูนหรือฉบับของ comic เนี่ย ตัวละครอลันสกอตครับ เป็นวิศวกรไฟฟ้าในช่วงยุค สี่สิบ ฮะ ที่ได้กลายเป็น Green Lantern ต่อมาก็เข้าร่วมกับสมาคมของ Justice League ฮะ แล้วก็ร่วมมือกับเหล่า Green Lantern คนอื่นของโลกฮะ อย่างเช่น Hal Jordan ที่ Hal Jordan เนี่ยเคยเป็น Green Lantern ในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์ที่เคยทำไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด มาแล้วที่แสดงโดยไรอันเรโนนั่นแหละนะฮะ ในการที่จะต่อสู้กับเหล่าร้ายครับ ตัวละครตัวนี้ฮะอย่างตัวอลันสกอตเนี่ยฮะเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เองครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์ฮะจึงทำให้ถือได้ว่าตัวตัวของอลันสกอตเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่เกย์คนแรกของโลกเลยก็ได้นะครับ ตัวของเจเรมี่เออร์ไวน์นะฮะจะสมทบกับฟินวิทล็อกนะฮะในซีรีส์ชุดนี้และจะถูกสร้างออกมา สิบ ตอน โดยตัวฟินวิทล็อกเนี่ยจะรับบทเป็น Green Lantern อีกคนฮะในชื่อว่ากายการ์ดเนอร์ครับ ทั้งคู่จะมีตัวละคร Lantern คนอื่นๆ ทั้งจากฉบับของ comic และฉบับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจะมีเป็น original ของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะฮะมาร่วมสมทบในการผจญภัยนี้ด้วยครับ เรื่องราวในซีรีส์เนี่ยจะเล่าผ่านยุคสมัยของกาแล็กซี่ต่างๆครับ โดยเริ่มต้นเล่าตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์บนโลกในช่วงปี สี่สิบ ครับ ที่กำเนิด Green Lantern คนแรกเนี่ย อย่างตัวอลันสกอตเนี่ยฮะ เจ้าหน้าที่ที่มีการปกปิดความเป็นเกย์ของตัวเองเอาไว้นะฮะ แล้วก็เหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ พูดถึงตัวเลข หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยคือช่วงยุคสมัยของภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ เลยใช่ไหมอ่าในในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะช่วงเดียวกันนั่นเองครับผม ที่มี Green Lantern ที่ชื่อว่ากายการ์ดเนอร์ชายหนุ่มที่มีนิสัยเป็นชอบเป็นผู้นำแล้วก็ความผยองนะฮะกับลูกครึ่งเอเลี่ยนที่มีชื่อว่าบลีจาธานั่นเองครับ ในซีรีส์ชุดนี้เนี่ยยังไม่รู้ไม่มีข่าวข่าวอะไรออกมามากมายนะฮะแล้วก็ข่าวการรับบทของ Green Lantern ของตัวเจเรมี่ เออร์ไวน์เนี่ยที่จะรับบทเป็นอลันสกอตเป็น Green Lantern คนแรกคนเนี้ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรมากนักนะครับ ทางซีรีส์เนี่ยจะได้เกรกเบอร์รันตินะฮะรับหน้าที่อำนวยการผลิตร่วมกับ Warner Brothers ที วี โดยเขาจะร่วมเขียนบทกับเซธ แกรมสมิธครับที่เคยฝากผลงานไว้ใน The Lego Batman Movie นะฮะและมาร์ค กูเกนไฮนะครับจาก Green Lantern ฉบับภาพยนตร์ในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นแหละและซีรีส์ Arrow นั่นเองครับในขณะที่แกรนสมิธเนี่ยจะรับหน้าที่เป็น showrunner ของซีรีส์เพิ่มตำแหน่งนี้ด้วยนั่นเองครับผมใครที่เป็นแฟนๆของ DC Comics ใครที่เป็นแฟนๆของ Green Lantern นะฮะเตรียมตัวดูได้เลยฮะนี่จะเป็นนี่จะเป็นซีรีส์ Green Lantern เรื่องแรกออกมานั่นเองฮะต่อจาก Green Arrow ใช่ไหมก่อนหน้านี้ทาง DC เนี่ยทำซีรีส์มาประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Arrow นะฮะ Flash สอง สองเรื่องนี้ฮะเป็นสองซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยของทาง DC Comics นั่นเองฮะผมก็หวังอย่างยิ่งเลยนะครับว่าทาง DC เนี่ยจะผลิตซีรีส์คุณภาพออกมาได้อีกนั่นเองครับเราจะได้มาดูซีรีส์เป็น Green Lantern กันแล้วก็เป็น Green Lantern คนแรกของโลกด้วยน่าจะออกเป็นช่วงยุค สี่สิบ ด้วยเหมือนกันนะฮะยังไงก็คอยติดตามกันได้ครับสำหรับแฟนๆ DC Comics อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel